นิทานเรื่อง เงินทำบุญที่สูญหาย ในหมู่บ้านเล็กๆใกล้กับวัดแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อการ ผู้มีความโลภและไม่เคยสนใจเรื่องบาปบุญ วันหนึ่ง เขาเห็นกล่องรับบริจาคในวัด ที่ผู้คนในหมู่บ้านได้ใส่เงินทำบุญไว้ การคิดว่าหากเขาขโมยเงินในนั้นไปใช้ ชีวิตของเขาคงจะสุขสบายขึ้น และไม่มีใครรู้ การรอจนกลางคืน เมื่อทุกคนกลับบ้านไปหมดแล้ว เขาก็แอบเข้าไปในวัด และขโมยเงินทั้งหมดในกล่องรับบริจาค เขารู้สึกดีใจที่ได้เงินมา โดยไม่ต้องทำงานหนัก แต่ความสุขนั้นไม่นาน ก็มลายหายไป หลังจากการขโมยเงินนั้นไป เขาก็เริ่มประสบกับเหตุการณ์แปลกๆ ที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ ตั้งแต่วันแรกที่เขาใช้เงินจากการขโมย ทุกอย่างในชีวิตของเขาดูเหมือนจะพังทลายลง เขาไปซื้อของที่ตลาด แต่ของที่เขาซื้อกลับมาพังและเสียหายโดยไม่รู้สาเหตุ เจ้าของร้านก็มองเขาด้วยสายตาที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัด เหมือนทุกคนรู้ว่าเขาทำบาป คืนแรกหลังจากนั้น การฝันร้ายตลอดทั้งคืน เขาเห็นกล่องรับบริจาคที่เขาขโมยเงินมา เรืองแสงออกมา และมีเสียงคนหลายคนกระซิบด้วยความโศกเศร้า เสียงในฝันนั้นพูดถึงความหวังดีของผู้คนที่ทำบุญ เพื่อหวังบุญกุศล แต่เงินนั้นกลับถูกขโมยไป ฝันนี้ทำให้การตื่นขึ้นมาในสภาพที่เต็มไปด้วยเหงื่อและความกลัว ไม่นานหลังจากนั้น การเริ่มเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันหลายอย่าง ธุรกิจเล็กๆที่เขาทำเริ่มประสบปัญหา ลูกค้าที่เคยให้ความไว้วางใจเขา กลับเลิกทำการค้ากับเขา มีคนลือว่าเขาไม่ซื่อสัตย์ ทำให้การค้าของเขาขาดทุนย่อยยับ และสิ่งที่ร้ายที่สุดคือ เมื่อเขาใช้เงินที่ขโมยมาเพื่อซ่อมแซมบ้าน บ้านของเขากลับถูกพายุพัดจนได้รับความเสียหายอย่างหนัก การเริ่มรู้สึกถึงผลของบาปที่เขาก่อ และเขาก็เริ่มสำนึกผิด แต่ยังไม่กล้าที่จะยอมรับความผิดนี้กับใคร เขาพยายามหาทางออกโดยการไปขอความช่วยเหลือจากหมอดู หมอดูบอกว่า เจ้ากำลังถูกผลของบาปที่เจ้าก่อมาทำร้าย ไม่ว่าทางใด ทางไหน เจ้าก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงมันได้ เว้นแต่เจ้าจะสำนึกผิด และคืนสิ่งที่เจ้าขโมยไป ในที่สุด การตัดสินใจที่จะกลับไปวัด และสารภาพความผิด เขาพบหลวงตาในวัด หลวงตาเป็นคนใจดี และยิ้มให้เขาอย่างอบอุ่น การรู้สึกผิดและบอกเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เขาทำ หลวงตาฟังอย่างสงบก่อนจะพูดว่า เจ้าทำบาปเพราะความโลภ แต่ทุกคนสามารถกลับตัวได้ การสำนึกผิดและยอมรับความจริง คือก้าวแรกที่จะทำให้เจ้าพ้นจากบาป และเจ้าควรทำบุญ เพื่อชดใช้ความผิดของเจ้า หลวงตาแนะนำให้การทำบุญถวายสังฆทาน และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ พร้อมทั้งนำเงินคืนสู่กล่องรับบริจาค การทำตามคำแนะนำ และหลังจากนั้นเขาก็เริ่มทำบุญมากขึ้น นั่งสมาธิเพื่อสงบใจ เขาช่วยเหลืองานวัดและช่วยเหลือผู้ยากไร้ โดยไม่หวังผลตอบแทน จิตใจของเขาค่อยๆสงบลง และเหตุการณ์ร้ายๆในชีวิตก็เริ่มจางหายไป วันหนึ่ง หลวงตาบอกกับการว่า ความดีจะค่อยๆชดเชยความผิด หากเจ้ามีใจที่บริสุทธิ์ การทำบุญไม่ใช่เพียงแต่การให้สิ่งของ แต่คือการให้ด้วยใจที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา การเรียนรู้ว่า บาปและบุญนั้นไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่า หรือความเชื่อ หากแต่เป็นความจริงที่ส่งผลต่อชีวิตของเขาอย่างแท้จริง นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดคติเตือนใจ ความโลภและการทำบาปย่อมส่งผลร้ายแก่ชีวิต แต่หากเรารู้จักสำนึกผิดและแก้ไขด้วยการทำความดี ความสงบสุขก็จะกลับคืนมา